เป็นประเด็นเดือดส่งท้ายปีเลยทีเดียวนะคะสำหรับคุณแม่สุดสตรองอย่างแพท ณปภาตันตระกูลที่ล่าสุดได้ออกมาไลฟ์สดผ่าน TikTok ในกรณีที่โดนโกงเงินกว่า 500,000 บาท หลังรับงานที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวแล้วไม่ได้เงินโดยในไลฟ์นะคะสาวแพทได้ออกมาเผยว่าแม่โดนโกงเงิน 500,000 บาทโดนหลอกให้ไปทำงานที่ลาวด้วยนอกจากโดนหลอกไปที่ลาวแล้วยังโดนโกงเอาของไปขายโดยไม่จ่ายตังค์มูลค่าความเสียหายของแม่เนี่ยก็คือ 500,000 บาทสุดท้ายคือตอนนี้คนเข้ามาให้ข้อมูลเยอะมากว่าตั๋วที่บินไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นคนจ่ายเงินนะเขาไปหลอกให้โรงแรมเนี่ยจ่ายให้นะแฟนเขามีส่วนเกี่ยวข้องไหมต้องรู้เห็นเพราะว่าแฟนเขาเนี่ยยังโพสต์ยังแชร์วันที่แพทเนี่ยไปงานอยู่เลยนอกจากนี้นะคะยังกล่าวเพิ่มเติมว่าพี่น้องชาวสปป.ลาวเนี่ยได้ใช้ของเราจริงๆแต่แค่เราไม่ได้เงินเท่านั้นเองโกงของเราไปขายแล้วยังมีคนที่ยังไลฟ์ขายอยู่เลยที่เป็นพี่น้องลาวยังขายอยู่แล้วเขาบอกว่าเพิ่งไปรับของจากตัวแทนอีกทำยังไงก็ไม่เซ็นไม่จ่ายแต่ของเรามีหลักฐานหมดว่าเราไปร่วมงานจริงเรายืนขายของในบูธของเขาจริงเขาเก็บเงินจริงบอกคนอื่นว่าจ่ายค่าของแล้วแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมพี่แพททำงานกับเขาแบบนี้แล้วบอกว่าที่เราเนี่ยรีบกลับเพราะว่างอแงถ้าไปดูในคลิปจะเห็นว่าพี่เลสเนี่ยไม่งอแงเดินขึ้นเวทีทำงานช่วยแม่ขายของเต็มที่มากๆแล้วกลับก็กลับตามเวลาในไฟล์บินขอให้พระทำโทษอย่างแรงแม่ ซึ่งสาวแพทนะคะก็ได้พูดปิดท้ายด้วยว่าหยุดทำหยุดเอารูปไปใช้หยุดด่าลูกไปพูดกับคนอื่นว่าน้องงอแงหยุดไปบอกว่าพี่แพทเนี่ยเหวี่ยงงานเทงานเขาคือคนที่มาหลอกให้พี่แพทเนี่ยไปลงทุนเอาของไปขายที่ลาวไม่จ่ายค่าของไม่ได้ค่าตัวไปงานไปงานแต่ไม่ได้ค่าตัวแต่ไปบอกคนอื่นว่าจ่ายค่าตัวเรามา 200,000 แล้วเราเทงานไปบอกคนอื่นว่าเลดดื้องอแงอยากได้ของเล่นเลยต้องรีบบินกลับกรุงเทพเขาเป็นคนไทยที่เขาบอกว่าไปอยู่ที่นู่นเพื่อทำธุรกิจแบบตรงไปตรงมาและเอ่ยชื่อท่านทูตพาณิชย์อีก
ตอนนี้ส่งข้อมูลไปให้พี่หนุ่มกรรชัยเรียบร้อยแล้วฉันโดนโกง 500,000 บาทฉันไปสปป.ลาวโดยที่ไม่ได้อะไรเลยสิ่งที่แพทรับรู้มาจากการโดนโกงครั้งเนี้ยหนึ่งคือเงิน 500,000 บาทแพทเรียกเก็บตั้งแต่วันที่8 9 10แพทไม่ได้เงินแต่ของไปถึงมือเขาแล้ววันที่11เขาเอาไปขายเปิดบูธเรียบร้อยมีคนมารับของเขาไปขาย มูลค่าความเสียหายคือของเนี่ยเกือบ 500,000 บาทแพทตีเลขกลมๆเลยนะ 500,000 เสร็จ แพทใจดีสู้เสือบินไปวันที่11ไม่มีค่าตัวแม้แต่บาทเดียว บินไปถึงบินกลับ เขาขอเลทจ่ายวันที่15เราให้เขา จนถึงวันที่15ไม่จ่าย อยู่ดีๆมีตัวละครหนึ่งขึ้นมาชื่อปุ๊กปิ๊กบอกว่าขอเลทอีก7วันเพราะคุณกิฟติดโควิดงงติดโควิดแล้วเกี่ยวอะไรกับการจ่ายตังค์ เสร็จ หลังจากนั้นวันที่15บอกมาว่า ขอเลื่อนไปอีก7วันเราก็ให้อีกโคตรใจดีไปจนถึงวันที่22ในระหว่างทางไม่มีการติดต่อโทรไปไม่รับโทรเฟซไม่รับแต่เห็น on เฟซไม่รับไม่ทำอะไรเห็นแอปฟ้าตลอดไม่รับไม่อะไรเลย จนเขาเห็นพี่แพทไลฟ์สดวันที่24 โทรเลย โทรหาพี่โมเลย บอกว่าเอ้ยไม่ได้จะโกงนะแต่ไม่จ่ายไม่มีเงินจ่ายเลิศ แล้วก็ยังไงต่อเลื่อนไปเป็นปีหน้า ความเชื่อใจอยู่ตรงไหน พอเราไลฟ์เสร็จใช่ปะใน TikTok หลังจากนั้นมีคนให้ข้อมูลเราเยอะมากว่า โรงแรมก็ไม่จ่าย ค่าตั๋วที่พี่แพทได้บินไปก็ไปหลอกโรงแรม ให้ออกตั๋วให้พี่แพท งง เอาเป็นว่าตอนนี้เขาก็จะขอเลื่อนแต่พี่แพทไม่เชื่อแล้วล่าสุดเขาโทรมาหาพี่โมเราบอกว่าถ้าขายไม่ได้พี่โมบอกว่า ก็เอาของคืนมา
อืม
ขายได้เท่าไหร่ก็จ่ายค่าของเท่านั้น
อืมอืม
ของตรงไหนที่บอกขายไม่ดีขายไม่ได้เอาคืนมา
อืม
ไม่คืนของสักบาทเพราะอะไร
ให้เราของหมด
ก็เลยคุยกับพี่โมว่าอ๋อไม่ใช่ถ้าอย่างนั้นน่ะ ถ้าเป็นเราเราขายของไม่ได้เราตีของคืนแล้วเขาบอกว่าขายไม่ได้เลยขายไม่ดีเลย แต่เราเห็นมีน้องคนนึงเบิกของขายทีละ 2-3 พันกระปุก
อืม
เขาไม่รู้ แล้วถ้าของขายไม่ดีจริงตีของคืนกลับมาหาเราเลยเพราะตัวแทนที่ไทยรวมถึงพี่แพทเองรอของขายกันอยู่เยอะมากมีคนอยากเป็นตัวแทนเยอะมากตีของกลับมาปรากฏบอกว่าอะไร
อืม
อยากขายไม่ตีของกลับแค่นี้ก็รู้แล้วว่า ของไม่ได้ไม่ขายขายไม่ดี
อืม
แต่ไม่ให้เงินพี่แพทโดนโกงไป500,000จากคนที่หลอกให้แม่ไปสปป.ลาว นอกจากไม่จ่ายตังค์สิ่งที่เจ็บใจคือเอาไปบอกกับคนอื่นแล้วก็ดิสเครดิตพี่แพทกับลูกชาย
เออ
บอกว่าไม่รู้ว่าทำไมพี่แพทถึงกล้าทำกับงานของกิฟแบบนี้ทั้งที่กิฟอะจ่ายเงินจ้างอีเวนต์ตั้ง200,000จ่ายค่าของไป500,000แต่มาเทงานกิฟแบบเนี้ยกิฟเองก็เสียใจแล้วก็ทำไมไปบีบน้ำตา กับผู้ประกอบการ และด่าลูกว่างอแงเลยทำให้แม่ต้องรีบบินกลับกรุงเทพ
เออ บอกว่า
เลิศ
บอกแบบเหมือนกับว่าผู้ประกอบการแล้วจะถามว่าทำไมพี่แพทรีบกลับอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่า
ทำไมพี่แพทรีบกลับทำไมไม่เห็นตามแบบที่คุณกิฟพูดว่าจะต้องมีเดิน
เออ
มีอะไรเลยเขารออยู่
ประกอบการโทรมาหาแล้วบอกว่า
ทำไมน้องแพทถึงเหวี่ยงไม่ใส่ชุดประจำชาติลาวอุตส่าห์ตัดไว้ให้
อืม
นี่คือถึงขนาดตาแตกเลยว่า ชุดอะไรอ่ะ ชุดอะไรอ่ะเราต้องใส่ตอนไหนอ่ะทำไมไม่เห็นมีใครเอาชุดมาให้ใส่เลย
ตำนานแพท 30 นาที
ตำนานเลยอ๋อฉันไม่ได้อยู่30ฉันอยู่ชั่วโมงนึง
<laughs> ชั่วโมงหนึ่ง
โดยระหว่างที่เจ้าตัวนะคะกำลังไลฟ์สดเองก็มีแฟนๆนะคะเข้ามาสอบถามว่าคนที่กระทำแบบนี้เป็นคนไทยหรือว่าคนลาวนะคะรวมถึงส่งกำลังใจเป็นจำนวนมากซึ่งล่าสุดนะคะสาวแพทก็ได้ออกมาไลฟ์สด TikTok อีกครั้งถึงความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าได้ส่งทนายความให้ดำเนินการแจ้งความไว้แล้วพร้อมบอกแฟนๆว่าอย่าไปหลงเชื่อเป็นอันขาดกลัวจะมีการแอบอ้างซ้ำอีก ก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้นะคะจะถึงโหนกระแสไหมแต่ที่แน่ๆต้องติดตามเรื่องนี้กันให้ดีๆบอกเลยว่าดูท่าทางแล้วสาวแพทไม่น่าจะยอมให้จบง่ายๆแน่นอนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ